สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่างอ๋องอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาอุดท่อ GTR รถ ISUZU 1.9 Blue Power 2017 นะครับ ระยะในการขับขี่ 50,000 กิโลใน 4 ปี ดูเขม่าสิครับ อุดช้าดีกว่าไม่อุดนะครับ
กำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลาง
เพื่อยืดระยะการใช้งานของรถให้ได้นานยิ่งขึ้นนะครับ คันนี้ผมจะใช้แผ่นหนา 1.5 มิลนะครับ วิธีอุดก็ขันน็อตแค่ 7 ตัวเองครับ
จ้องตาฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคน
วิธีถอดก็มีน็อตแค่ 7 ตัวเองนะครับ 1 2 ที่ข้างหม้อต้มนะครับ และตัวที่ 3 อยู่ล่างท่ออินเตอร์นะครับ ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 แล้วก็ตัวที่ 7 นะครับ อยู่หน้ามอเตอร์กับล่างมอเตอร์นะครับ แต่ถ้าแน่นเกินไปเราคลายน็อตที่ท่ออินเตอร์ได้นะครับ 1 ตัวเพื่อที่จะได้ทำการถอดง่ายขึ้นนะครับ
รักจริงๆสาวเธอ ต้องพูดพันเพื่อเธอจึงเข้าใจ
นี่นะครับจะเป็นแผ่นอุด GTR นะครับ บางๆครับ 1.5 มิลครับ แต่นี่จะเป็นของรถลูกค้าอีก1คันนะครับ โดยที่คันนี้ผมอุดเสร็จไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบกันเลยนะครับ อุดเสร็จไฟเครื่องไม่โชว์นะครับ น้ำวนยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราต้องมาเช็คว่าลมออกหรือเปล่า มีตรงไหนรั่วหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยแคทเลยนะครับ รถคันนี้ผมเอาแคทออกด้วยนะครับ เพราะลูกค้าให้ทำแคทด้วยครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับ ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาฝากช่องทางการติดตามทางเพจและก็ทางเฟซด้วยนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางคือทาง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดนึงได้โปรดอย่าเพิ่งมองตาไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง